รู้ใจ
โอ้ยยานพิธีตะเกียบมาข้างหน้าแล้วเจ๊
โอ้ยโทษทีครับเกม ห้าตัว
ไม่สองเกมแล้ว ตัวเอา
ฮ่าฮ่าเส้นนะ
อย่างนี้ก็เอาตะเกียบ ขอให้มันได้แต้มพอ เจ๊กันนะ
หนึ่งศูนย์
ตีหัวโชว์หน่อยก่อน
เอา นาตีหัว
อันเนี้ย ที่บอกเป็น
เออเตะนะเตะนะ เอา
ทีงี้เตะได้นะเหี้ยยกขึ้นด้วยเตะไม่ได้
เฮ้ยอยาอยาเดี๋ยวไม่เหลืองไม่เหลืองเตือนเท่ากันเท่ากัน
ตีหัวเลย
ตีหัวนะตีหัว ลุ้นลุ้นลุ้น
เร็วเร็ว
เอา โอ้ย ไปยืนบังไปยืนบังคนที่แรกอยู่ไหนอยู่
เปิดบ่นั่นน่ะ ลงมาแล้วมันเปิดอ่ะ บ่ทัน
สองหนึ่ง มันตีไปว่าอยากต้องกดขึ้นหนักแล้ว
หนักแล้ว
เดี๋ยวนิวตัว
โอ้แสบตาเว้ย
เฮ้ย
ไป
ไปไป เฮ้ยพังเฮ้ย เร็วเร็วสักแป๊บ
เออโดนเน็ตแล้วพี่โดนเน็ตแล้ว
อย่าทักเลย
มันมันทันแต่ว่ามันแก้ลูกซันแบ็กกับแก้ได้
พี่แกบอกผมนะเมื่อกี้พี่ พี่ลมลมโดนนะ กระเพื่อมเลยนี่
สองเท่า ไป
เฮ้ยเมื่อกี้ลมโดนเปล่า
ลมโดนลมโดน
มันกระเพื่อมกระเพื่อมมันกระเพื่อม
เพื่อน
โอ้ลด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 
โดน โดนตะกร้ออยู่
โดนตะกร้อเต็มๆเลยนะ โดนหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้
สาม โดน
เร็วเร็วเร็ว
มันจะอ้อมไงมันอ้อมไปไกลแล้วแบบไม่รู้จะปั่นออกมาไหม
ทางนี้ทางนี้ สาม
โอ้ยยืนดูเลยว่ะ เราเตะเขาอะ เร็ว
แต่ที่จะวิ่งมาเปิด
ไป เฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยชัดชัดชัดนับอีกทีนึง
จวด
โอ้พลาดอ่ะ
เนี่ยตะเกียบเก่งยืนเก่งรอเลยไง
ฝั่งนู้นมีตัวเตะเปล่าตะเกม
พิจารณาก่อน
ฝั่งนู้นมีตัวตีเปล่าหรือว่าเตะเป็นอย่างเดียวแก้ไม่เป็น
เข้า เด็ก
รู้สึกว่าจะเตะเป็นอย่างเดียวอะนะ
ได้ไม้สอง
มันเตะเป็นอย่างเดียวอะ
ห้าสี่
อ๋อ เฮ้ยติดได้แล้วลูกเนี่ย
เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยครับ
ทำแล้วได้
ติดมาติดมา
มึงไม่เอ็นมึงไม่โน้มตัวเตะไอ้นิ้ว
มันติดได้แค่นั้น
เร็วแต่ที
ไปเล่นเลยนี่ เฮ้ยเตะเยอะ
อ่านหมดแล้ว ข้ามันบอกหมดแล้ว
แต่พอมันหมดมึงก็ไม่เอาอะไรเลย ยัดตะเกียบเลยเฮ้ยหยอดหยอดหยอด
โอ้
ทำไมให้แต้มไม่ได้ไหมถ้าไอ้ไอ้นิวท่ามึงสวยนะแต่มันใช้จริงไม่ได้ว่ะ
มัน
นิวนะ
มันเอาไว้โชว์อ่ะนิวจริงท่ามึงสวยท่ามึงเนี่ยแบบหนึ่งทีละกรเลยแต่มันใช้จริงไม่ได้นิว
ตีหัวมาได้ต้องโดนขึ้นแล้วอ่ะเฮ้ย โอ้ เราเนี่ยเรามีสิทธิ์ร้องเรียน
แม่งมันมันทับเส้นเลยร้องยังได้คืออยู่เลย เปิด แบกอ่ะติก็ โอ้แต่อยู่หน้าเน็ตมึงยังไม่กดเลยที่หาย
เจ๊เกี่ยวทำไมอ่ะ
หน้าเน็ตไม่เปิดตีนเหมือนหลังหลังคอร์ดอ่ะ เอาเก้าห้าเลย เอาเตะได้เลยเนี่ย อุ้ยเตะดีเดียว เตะดีโอ้ยเท่าไหร่สิบลูกได้ลูกนึง เตะดี ไว้ นี่มันไส้ส่วนตัวเลย มันมันหยอดได้หยอดได้ตายตายเยอะเลย
กำลังแล้ว
นัด
โอ้
โอ้ นัดไม่โชว์นัดไม่โชว์ป่ะ
ทำอะไร มึง มึงก็ว่าเกิน
อุตส่าห์อุตส่าห์ขยิบตาแล้ว
โอ้ย เกิน
มาใกล้โง่ดีกว่า
ติดซิกแพคติดซิกแพค เฮ้ยฟาว
ลูกข้ามเลย
เฮ้ยนัดล้มเปล่า ล้มเปล่าเมื่อกี้
โคตรล้มเลย
กินหลายอ่ะ
เฮ้ยล้ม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 
โอ้โหโดนเน็ตอ่ะ
ซื้ออ๋อไอ้ลูกข้ามอยู่แล้วซื้อซื้อมันเล็กซื้อซื้อมันโดนเน็ต
มันโดนเน็ต เดี๋ยว โห แล้วก็ลบ
ยังเราวิ่งไปเอาเลยยกไม่ทัน เฮ้ยหนึ่งเท่าแล้วเว้ย โอเค
เร็ว
โอ้โห มันประเคนเกินเลย
หัวมัน ทำยังไม่ได้ไหม
เฮ้ยกู กูชงเข้าหน้าเลยนะงั้นอ่ะ ไม่เรียกเอา
โอ้ เดี๋ยวได้ไหม
ได้
สองเท่า
เป็นไงแต้มเป็นไงเห็นไหมโอเคเลยเขา
กูเสียวะ
สาม
เตะข้างบอลเลย
แต่เดี๋ยวโดดบล็อกสามเขาออกไปเนี่ย
อ้าว
โอ้โห พี่โดดอยู่ข้างนอกมั้ยเหรอ มันโดดตรงนี้เลยว่ะ
มันเลี้ยงบอกมันช้าเกิน
เขาบอกไว้มันรู้สึกช้า
เขาเขาเห็นกันทั้งสนามไอ้เหี้ย
อะไร
เอาสี่สองแล้วนี่วะเอาเอานี่หน่อย
เร็ว
นัด
เฮ้ย สวยแล้ว
โอ้ยนัดหยอดแล้วก็พออย่าไปปั่นเลยนะ